แม่ทำไมคอนโดมันไม่มีหน้าต่างอ่ะ
มันเป็นคอนโดสำหรับนกนางแอ่น
เนี่ยนะ
ใช่
เขาสร้างกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เอาแล้วเขาเลี้ยงไปทำไมอ่ะ
ก็รังนกไงผลิตรังนกทำรังนกขาย
อ้าว ที่เราเห็นที่ใส่เป็นขวดๆอ่ะนะ
ใช่ครับแต่ที่นี่มันมีแบรนด์ของเราเองนะของที่นี่ที่ปากพนัง
คือเหมือนของใครของมันตึกใครตึกมันงี้ป่ะ
ใช่แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าก็มีไม่เหมือนกัน
เหรอนึกว่ามีตามเกาะอย่างเดียวนะ อืม
ตามเกาะก็อีกแบบหนึ่งรังนกอีกแบบหนึ่ง
อ้าว
อันนี้เป็นรังนกรังนกเลี้ยง
อ้าวเหรอเนี่ยเนี่ยมันรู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 ให้นกเข้าเหรอ ใช่ป่ะนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วเสียงที่ได้ยินนี่ไม่ใช่เสียงนกจริงๆนะ
อ้าวทำไมกัน
มันเป็นเสียงวิทยุ เหมือนเขาเปิดให้นกมันเข้าไปอยู่ในรังอยู่ในบ้านอ่ะ
เหรอ อ๋อเพื่อล่อให้มันเข้าไป
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นเสียงล่อให้เข้าไป
ให้เข้าไปอยู่
ใช่
เจ๋งว่ะ
อืม